น้องพอสนะครับก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริงที่เสียสละเข้าไป ทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับและก็พี่น้องที่อยู่ในประเทศในวิกฤตที่เกิดขึ้นในวันนี้หลายคนออกมาเรียกร้องหลายคนออกมาร้องไห้ กับภาวะที่เกิดขึ้นพี่น้องครับพูดมาแล้วน้ำตาจะไหลในกรณีที่โรงงานอุตสาหกรรม ระเบิด แล้วก็เป็นเหตุทำให้มีหน่วยกู้ภัยนะครับที่อาสาสมัครเข้าไปทำการดับเพลิงนะก็ได้รับ ถึงแก่ความตายนะฮะเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่น้องพอสนะครับก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริงที่เสียสละเข้าไป ทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขอให้ดวงวิญญาณของน้องพอสไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยพี่บุญถาวร ก็ต้องกราบนะฮะขอขมา และก็ยกย่องถือว่าเป็นบุคคลที่หัวใจสิงห์จริงๆนะครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็มีพระบรมราชานุเคราะห์ งานของน้องพอสไว้ในพระบรมพระบรมราชานุเคราะห์ของพระองค์ท่าน ช่วงนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมันก็เป็นวิกฤตที่เลวร้ายมากๆเลย ดังนั้นพี่น้องคนไทยต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ฝากถึงนายกอบจสมุทรปราการนะครับ คุณตูนันทิดา ก็ต้องออกมาช่วยพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่ามันรุนแรงมากและก็มีสารพิษที่แพร่กระจายไปอาจทำให้พี่น้องประชาชนที่สูบดมควันพิษเข้าไปเนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งได้ดังนั้นอยากให้อบจและก็ทางหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าอบตอบจนะครับอยู่ในพื้นที่เนี่ยจัดสรรงบประมาณ ในกรณีที่ เป็นการเร่งด่วนนะครับซื้อหน้ากากอนามัยที่ไม่ใช่หน้ากากอนามัยทั่วไปนะครับหน้ากากอนามัยที่สามารถ คัดกรองกลิ่นได้ที่ป้องกันการสูดดมกลิ่นหรือควันเข้าไปใน ร่างกายได้ต้องซื้อด่วนฮะคน แปดหมื่น คนนะครับผลกระทบจากครั้งนี้บอกว่าสี่ตำบลนะสี่ตำบลสามสิบหมู่บ้าน รัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเนี่ยพอพอบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับ กลิ่นหรือว่าสารระเหยพวกนี้ที่โดนไฟเผาไหม้ออกไป มันก็ทำให้เกิดวิกฤตอย่างมากเลย หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิดยังไม่พอนะครับพี่น้องประชาชนยังมาโดนวิกฤตนะครับคืออุบัติเหตุก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นเราก็ต้องช่วยกัน ประเด็นสำคัญวันนี้ก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหน่วยงานราชการนะครับควรเปิดบัญชี ที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ช่วยกันบริจาค คนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละบาทสองบาทคนละสิบบาทยี่สิบบาทเอาง่ายๆถ้าเรามีคนหกสิบล้านคน บริจาคคนละบาทมันก็ได้หกสิบล้านบาท ถ้าหากว่าเราบริจาคคนละนะครับสิบบาทใช่ไหมครับมันก็ได้หกร้อยล้าน คือสิบบาทสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยผมว่ามันไม่ น้อยเอ่อมากหรอกครับอย่างผมก็จะบริจาคเข้าไปแต่ขอให้เป็นบัญชีที่ทางราชการเปิดขึ้นและมีหน่วยงานกำกับดูแลอย่างจริงจังแน่นอนครับเงินจัดสรร ในการออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทันท่วงที เราช่วยกันครับคือวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้มันเลวร้ายมากนะครับคนไม่ถูกกระทบไม่รู้หรอกครับ สี่ตำบลสามสิบหมู่บ้าน แปดหมื่น ครัวเรือนนะ แปดหมื่น คนนะฮะประมาณการนะ แปดหมื่น ถึง สองแสน คนนะผมมองว่านะครับและก็มีการตั้งศูนย์ที่บรรเทาสาธารณภัย ที่มีสสหลายคนก็ไปช่วยเหลือมันก็ยังส่วนน้อยแต่หลักๆคือมันต้องดูหลังจากระยะยาวนะครับวันนี้บ้านนะก็โดนผลกระทบใครจะรับผิดชอบ ประกันภัยก็เข้ามาดูแต่หลักๆวันนี้เราต้องช่วยกันก่อนนะครับอยากให้ทางหน่วยงานราชการหรือคนที่ มีความเป็นกลางทางความคิดนะครับที่เกิดขึ้นนั้นทำการยังไงครับดำเนินการ หลายคนก็บอกว่าเป็นกรณีจงใจให้มีการ เกิดไฟไหม้ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นครับแต่เราต้องให้หน่วยงานพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ คือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ขนาดนี้เขาจะมีเงินประกันภัย นะครับในการทำประกันไว้ถ้าหากมีการระเบิดหรือว่าเกิดเหตุร้ายประกันภัยก็จ่ายก็หลายร้อยล้านนะครับ โรงงานที่ดูเนี่ยทำประกันภัยไว้หลายร้อยล้านต้องไปดูว่าเหตุที่เกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดเนี่ยเป็นเพราะอะไร นะครับเราต้องดูให้ลงละเอียดลงไปด้วยถ้าหากจงใจนี่ก็มีความผิดอยู่แล้วแต่ประการสำคัญว่าจุดเกิดเหตุนั้นมันอยู่ นะครับในพื้นที่ชุมชน เดิมย้อนไปสิบปียี่สิบปีที่แล้วเข้าใจครับว่าโรงงานอุตสาหกรรมดังกล่าวนั้นอาจจะตั้งอยู่ห่างไกลชุมชน นะฮะย้อนไปยี่สิบปีนะครับแต่เมื่อความเจริญมันเดินทางมาถึงนะครับก็มีการขายไร่ขายนาขายที่ดินนะมันก็เกิดอุตสาหกรรมขนาดย่อมแล้วก็เกิดนะฮะสาธารณูปโภคถนนหนทางทำให้เป็นแหล่งชุมชนเลยเห็นไหมฮะมันก็ทำให้ คนหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมโรงอุตสาหกรรมขนาดดังกล่าวนั้นอยู่ในแหล่งชุมชนได้ เดิมเดิมทีย้อนไปดูนะครับอาจจะอยู่ในกลางทุ่งนาก็ได้แต่เนื่องจากว่ามีการพัฒนา แล้วก็มีการเจริญรุ่งเรืองนะของสังคมก็ทำให้มีการขยายตัวออกไปของหมู่บ้าน แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรัฐบาลก็พยายามทำเต็มที่แต่หลักๆที่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเนี่ยช่วยกันร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือนะครับผมว่าบริจาคเงินดีที่สุดครับเพราะสิ่งของเนี่ยให้เขาเอาไปซื้อได้ บางทีเราบริจาคสิ่งของไปมันก็ส่วนหนึ่งแต่หากว่าให้เงินไปครับคือ แปดหมื่น คนนะครับที่ผลกระทบไม่มีที่อยู่ด้วย สองพัน คนเนี่ยไม่มีที่อยู่เลยครับต้องอพยพออกมาคิดดูครับ สองพัน คนจะอยู่ยังไงลูกเล็กเด็กแดงนะครับดังนั้นถึงอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อเราเป็นบทเรียนและก็เราจะไปซ้ำเติมก็ไม่ได้ เราในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยสมควรเป็นอย่างยิ่งก็วิงวอนฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สมุทรปราการ ควรออกมาทำเรื่องนี้ให้เป็นที่ประจักษ์กระจ่าง นะอย่าให้บุคคลภายนอกนะซึ่งเป็นเอกชนหรือมูลนิธิเนี่ยมาตั้ง แล้วก็เปิดบัญชีบริจาคเลยไม่ดีครับผมว่าเอาส่วนราชการชัดเจนตั้งคณะงานขึ้นมา วันนี้ถ้าหากแต่ละคนนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเสียสละคนละเล็กละน้อยผมว่ามันเกิดขึ้นได้ใน วันนี้คน แปดหมื่นเนี่ย คนเนี่ยรอความหวังอยู่นะครับวันนี้ถ้าหากบริจาคผมบริจาค หนึ่งพัน บาทนะฮะถามว่าสิบคนก็ หนึ่งหมื่น ถ้าหากว่าร้อยคนเท่าไหร่ครับก็ไม่ได้บังคับนะครับคือเป็นกรณีที่ว่าเสียสละ เป็นการจาคะนะอยากให้ผู้ว่าราชการนะครับเร่งดำเนินการเปิดบัญชีรับบริจาคหลายคนบอกว่าเรี่ยอะไรอีกแล้วมันเป็นเหตุต้องเรี่ยอะไร มันเป็นกรณีที่ว่าเป็นอุทกภัย ส่วนที่ราชการส่งสนับสนุนไปก็สนับสนุนไปส่วนเอกชนเนี่ยที่คนมีอยู่มีกินเพียงพอแล้วเนี่ยถึงมีน้อยก็ให้ได้ครับผมถามว่าการโอนเงินเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนเก้าบาทสิบบาทได้ วันนี้เราบอกว่าถ้าเราโอนคนละบาทคนหกสิบล้านคนมันได้หกสิบล้าน ถ้าโอนคนละสิบบาทใช่ไหมฮะมันได้หกร้อยล้านนะครับ หกร้อยล้านเลยนะครับหกร้อยล้านสามารถที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนที่เดือดร้อน นะครับก็เป็นกรณีที่เราต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับวันนี้อยากให้ผู้ว่านะถ้าหากได้เห็นคลิปผมนะช่วยแชร์ออกไปด้วยท่านออกมาเลยครับเป็นพระเอกเลยวันนี้นะครับผมไม่อยากให้มูลนิธิหรือว่าใครก็ตามที่มาเสียสละแล้วมันเป็นกรณีที่กินแหนงแคงใจกับพี่น้องประชาชนคนที่เสียสละการเรียอะไรเรื่องนี้มันเรียอะไรได้นะฮะคนที่มีน้อยก็ให้น้อยคนมีมากก็ให้มากนะครับเหตุมันเกิดแล้วเนี่ยเราค่อยไปดูว่าเกิดเพราะอะไรเหตุถึงเกิดเกิดแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรนั่นเป็นเรื่องที่ต้องให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นดำเนินการแต่ในส่วนภาคเอกชน วันนี้เราต้องช่วยกันนะอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นร่วมแรงร่วมใจกัน วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมันเป็นบทเรียนที่เราต้องวางแผนระยะยาว ว่ากรณีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชนมันจะทำยังไงก็ถึงบอกว่าเดิมทีมันอยู่ใน พื้นที่ห่างชุมชนแต่เนื่องจากความเจริญเนี่ยมันไปถึงเมื่อไปถึงแล้วก็ทำให้ มีการพัฒนาถนนหนทางก็มีคนไปอยู่ล้อมหน้าล้อมหลังโรงงานมันก็ทำให้ โรงงานอยู่กลางใจเมืองนะครับก็เป็นกรณีที่พี่น้องออกมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับวันนี้ก็ฝากถึงนะครับนายกอบจ สุปราการคุณตู่นะครับ ไม่ใช่ลุงตู่นะฮะลุงตู่ก็ทำไปลุงตู่ก็เหนื่อยโดนนี่โดนกักตัวอยู่นะครับหลังจากไปเปิด ประเทศนะครับกรณีไฟบินแรกที่มาที่ภูเก็ตก็มีผู้ติดเชื้อลุงตู่ก็ต้องกักตัว คือวิวัฒนาการของโลกนะครับมันแน่นอนไม่ได้ วันนี้การสั่งซื้อวัคซีนไม่ว่าซีโนแวคไม่ว่าไฟเซอร์ไม่ว่าโมเดอร์นาก็สั่งเข้ามาครับผมว่าฉีดไปเรื่อยๆซีโนแวคเนี่ยผมผมจะฉีดนะครับคือหลายคนบอกว่ามันไม่ดีอย่างว่าอย่างนี้คือคนฉีดดีก็มีนะเขาดีแล้วก็ดีคือมันเป็นแค่คำพูดของคนนะครับยี่ห้อไหนดีหมดหรอครับยี่ห้อไหนดีหมดเพราะว่าอะไรแพทย์เขาก็บอกว่ามันดีมันใช้ได้ ดังนั้นเราก็ฉีดเลยครับมีอะไรก็ฉีดไป นะการสั่งซื้อจะบอกว่าจะแพงหรือไม่แพงก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันไปแต่หลักๆคือฝ่ายค้านหรือคนที่เห็นต่างทางการเมืองก็ไม่ควรเอาชีวิตคนเนี่ยนะครับมาเป็นเครื่องมือในกรณีที่โจมตีกันทางการเมืองหลักๆวันนี้คุณตู่นันทิดานะครับก็เป็นนายกอบจอยากให้ท่านออกแรงมากกว่านี้นะครับออกแรงมากกว่านี้นะครับในกรณีนำสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้สำคัญที่สุดนะครับงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยนะฮะเรามาช่วยพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วน สำคัญที่สุดคือพี่น้องคนไทยต้องร่วมใจกันครับครั้งนี้คนที่เคยทำงานกลับมาบ้านนะครับไม่มีบ้านอยู่เพราะอะไรครับมีแต่สารพิษ ใครจะเสี่ยงครับชีวิตคนเราเนี่ยทรัพย์สินมันเอาไปด้วยไม่ได้แต่ชีวิตต้องยืนยาวไงดังนั้นก็วิงวอนนะครับเดี๋ยวจะลองหาเบอร์โทรศัพท์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะซึ่งท่านเป็นพ่อเมืองเนี่ยสมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะออกมาทำเรื่องนี้ การเรี่ยไรไม่มีผิดหรอกครับคือการชักชวนคนให้มาทำบุญนี่เป็นกรณีการเสียสละ ถ้าวันนี้ทุกคนนะมีจิตอาสามีจิตเสียสละนะเงินเล็กน้อยคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอย่าลืมนะครับว่าพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยสามารถรวบรวมเงิน นะได้จำนวนมหาศาลในกรณีน้ำท่วมที่อุบลแต่เป็นกรณีโอนเข้าบัญชีของมูลนิธิมันจะเกิดปัญหาทางนี้ผมว่าเป็นบัญชีที่ เปิดขึ้นมาโดยเฉพาะว่าบัญชีผู้ประสบภัยโรงงานระเบิดก็ว่าไปนะครับกิ่งแก้ว ผมก็เคยอยู่นะแถวกิ่งแก้วนี่เคยไปตอนสมัยเด็กๆนะครับตอนที่ยังไม่ได้จบมหาลัยก็ไปตระเวนหางานทำแต่ไม่ได้เคยไปสมัครงานที่โรงงานนี้เดิมทีจบม หก กศนไม่มีงานทำก็ทำไร่ไถนาเสร็จก็เข้ากรุงเทพก่อสร้างก็ไปครับแต่ทุกวันนี้มันเจริญมากฮะไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากเลยย้อนไปว่ายี่สิบกว่าปีที่เราไปหางานกับทุกวันนี้ถนนทางโอ้เยอะนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยนะครับสำหรับคนที่ มีจิตอาสาที่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวนั้นก็ควรออกมาพูดนะให้มีการเปิดบัญชีของหน่วยราชการ คือระดมทุนนะครับเพื่อไปบรรเทาผลร้ายผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น สำหรับผู้เสียชีวิตแน่นอนครับเราก็ต้องยกย่องน้องพอถือว่าเป็นกู้ภัยหัวใจสิงห์สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยกย่องก็ดูแลครอบครัวของน้องพอสนะครับวันนี้พระเจ้าอยู่หัวก็รับนะฮะงานศพของน้องพอสนี้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้วก็ถือว่าเป็นมหากรุณาธิคุณของคนไทยพระองค์ท่านออกมาทุกครั้งครับในกรณีเกิดทุกขภัยเกิดเหตุร้ายหรือเอ่อสิ่งที่ ทำแล้วให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบพระองค์ท่านออกมาพระองค์ท่านไม่ได้บอกประกาศหรอกครับบางทีพระองค์ท่านก็ไปส่วนตัวพระองค์ท่านก็ถือว่าเรื่องดีที่เรามีสถาบันเป็นที่พึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่โรงงานอุตสาหกรรมที่ระเบิด ที่จังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นกรณีที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คืออบจและก็ผู้ว่าการจังหวัดต้องออกมาดูพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน และสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเปิดบัญชี เพื่อขอรับบริจาคพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ในการเป็นกองทุนนะครับในการบรรเทาผลร้ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ผลกระทบ คือก็วางกฎเกณฑ์ว่ากระทบมากกระทบน้อย และกระทบบางส่วนเราก็ให้เงินไปสำหรับคนที่ต้องต่อเติมบ้านอะไรก็วางหลักเกณฑ์ขึ้นมา ผมว่าถ้าหากเราช่วยกันทุกคนนะครับ คนละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยจะสามารถมีเงินเป็นพันล้านนะครับเพราะอะไรครับ ถ้าคนละหนึ่งบาทคนหกสิบล้านคนได้หกสิบล้าน ถ้าสิบบาทใช่ไหมคนละสิบบาทก็ได้หกร้อยล้านแล้ว นะครับ ถ้าหากว่ามีคนที่มีมากให้ไปแสนสองแสนคือนักพิธีกรชื่อดังนะครับ หลายๆคนที่ทำส่วนนี้ก็กระจายข่าวออกไปช่วยกัน แล้วก็ให้มีการบริจาคมากๆ พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะก็อาจจะบริจาคเข้าไปก็ฝากถึงนะครับ พี่น้องคนไทยอยู่ต่างประเทศที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ก็คิดดูพิจารณาดูนะครับว่าวันนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นจากโควิดแล้ว ยังมีพี่น้องเราอีก แปดหมื่น คนที่รับผลกระทบ สองพัน คนต้องอพยพที่อยู่นะเนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าอยู่ในบ้านพักได้ เราก็ช่วยกันคนละไม้ละมือจะทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นเดินหน้าไปได้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนา ชาวสวนเกษตรกรเราก็สามารถที่จะทำดีได้ ขอให้เรามีความคิดที่ดี คิดดีพูดดีทำดีถือว่าเป็นพื้นหลักนะพื้นฐานหลักของคนที่มีจิตใจที่ดีงามในการที่จะสร้างสรรค์ชีวิตให้มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งไหนที่เกิดขึ้นนะเป็นกรณีที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ เราก็อย่าไปทับถมกัน พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหาคิดทำดี คิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก